สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราพามาพบกับต้นสมุนไพรอีกต้นหนึ่ง นะคะ ที่ ตอนนี้ทุกคนอาจจะรู้จักเขาในนามของไม้ประดับนะคะ ถ้าเคยอ่านในตำรับยาโบราณโดยเฉพาะยาเกี่ยวกับแก้ไข้ ของเด็กนี้คงจะต้องมีต้นนี้แหละค่ะ แน่ๆต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า ต้น หมากผู้หมากเมียนะคะ คือในปัจจุบันเราจะเรียกเขาว่าต้นหมากผู้หมากเมีย แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าอ่านในตำรา เล่มนี้ นะคะ ไม้เทศเมืองไทย ซึ่งเป็นตำราที่หลายๆคนใช้เป็น ตำราอ้างอิงเล่มหนึ่งนะคะ เป็นตำราเก่า เขาระบุว่า ต้นที่เราเห็นต้นเนี่ยค่ะ คือต้นหมากผู้ นะคะ จากที่เราเคยเข้าใจว่าหมากผู้หมากเมียคือไม้ต้นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นในตำรายาหมากผู้หมากเมียจะหมายถึงตัวหมากผู้จะหมายถึงต้นที่เราเรียกว่าหมากผู้หมากเมีย แต่ส่วนต้นหมากเมียในตำราจะหมายถึงต้นนี้ค่ะ คือต้นหมาก ต้นหมากมีหลายชนิดนะคะ เมืองไทย ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าหมากสงค่ะ ทีนี้เราจะมาเล่า ตามตำราให้ฟังนะคะ เขาระบุว่า หมากผู้เป็นต้นไม้เล็กๆ คล้ายๆพวกโกศลหรือพวกหมากฝรั่ง ลำต้นตั้งตรงไม่มีกิ่งก้านสาขาใดๆ ต้นนี้ยังเป็นต้นเล็กนะคะ ยังไม่เต็มฟอร์ม ถ้าโตเต็มที่ก็จะสูงได้ประมาณสัก เท่าที่เคยเห็นก็อยู่ประมาณสัก2เมตรค่ะ ใบมีใบที่ตอนยอดเป็นกระจุก คือพวกนี้เขาจะมีใบที่ยอด นะคะ มีกาบลักษณะคล้ายกระชายก็คือ ตัวกาบ คล้ายใบกระชายก็คล้ายจริงๆนะคะ ถ้าใครเคยเห็นใบกระชาย แต่หนากว่าและแข็งกว่าใบกระชาย นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นไม้ใหญ่กว่า ก็แน่นอนว่า เขาก็จะหนากว่าแล้วก็ใหญ่กว่าใบกระชาย ในตำราระบุว่าต้นหมากผู้มี3ชนิดนะคะ คือชนิดที่ใบสีแดงล้วนๆ ใบสีเขียวล้วนๆ แล้วก็เป็นใบ ด่างที่มีสีขาวแดงเขียว นะคะ เพราะนั้นถ้าใครเก็บต้น หมากผู้หมากเมียทั้งหลายเนี่ย ที่เป็นไม้พันธุ์เก่าๆหน่อย ต้นที่หมายถึงหมากผู้ในตำราก็จะมี3ชนิดอย่างที่เขาว่านะคะ คือ1ใบแดงล้วน ใบเขียวล้วน แล้วก็ชนิดที่มีใบสีขาว สีแดง ด่างขาว สีแดง แล้วก็สีเขียวอยู่ในใบเดียวกันนะคะ เป็นไม้ที่ใช้ปลูกเพื่อดูเล่น เป็นไม้ประดับ มีทุกภาคในประเทศไทย ประโยชน์ทางยาสำหรับต้นนี้นะคะ แพทย์ตามชนบทนิยมใช้ใบหมากผู้ใบเนี้ย ร่วมกับใบหมากเมียเนี่ยนะคะ แล้วก็ใบมะยมอีกอย่างหนึ่ง แช่น้ำทิ้งไว้ให้เด็กที่ออกไข้หัว ไข้หัวก็คือพวกเหือด พวกหัด พวกอีสุกอีใส ไข้อีดำอีแดงนะคะ อาบแก้อาการคันตามผิวหนังนะคะ หรือต้มเอาน้ำรับประทานเป็นยาขับพิษไข้หัว แก้ไข้ตัวร้อนได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีปลูกกันไว้ตามบ้านก็ไม่เสียหลายนะคะ เวลาเด็กเป็นไข้พวกออกหัด พวกออกเหือดทั้งหลายนะคะ ก็สามารถเอาใบของต้นนี้ร่วมกับใบหมาก เมียหรือใบหมากสงนะคะ แล้วก็ใบมะยมอีกอย่างหนึ่งแช่น้ำอาบหรือว่าต้มน้ำดื่มได้นะคะ ทีนี้นอกจากหมากผู้แล้วเรามาพูดถึงหมากเมีย หมากเมียก็คือ ต้นหมากสงนะคะ หมากสงเนี่ย เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นเมล็ดหมาก แต่เป็นหมากที่มีขนาดเล็ก อันนี้ก็กินเป็นหมากได้นะคะ ก็เป็นหมากโบราณชนิดหนึ่ง คือหมากมันมีหลายชนิด มันมีทั้ง หมากเล็กๆ แล้วก็หมากใหญ่ๆนะคะ ทีนี้เราจะพูดในลักษณะของหมากสง อันนี้เขาจะยังเป็น ต้นกล้าเล็กๆอยู่เพิ่งเพาะเมล็ดนะคะ ที่ในตำราระบุไว้ว่าต้นนี้คือต้นหมากเมียเป็นไม้ตระกูลปาล์มนะคะ หมากเมียเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งที่ไม่มีแก่น ลำต้นตั้งตรงสูงโดดที่เปลือกเป็นรอยควั่นรอบๆ ขึ้นไปตลอดต้น เนื้อไม้เหนียวเป็นเสี้ยนยาวๆจับกันแน่น ก็คือไม้หมากหลายท่านอาจจะรู้จักแล้วเพราะก็เอาไปใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ทำเครื่องใช้ในบ้านได้หลายอย่างนะคะ ที่ใบมี ไปออกที่ยอดเป็นกระจุกใบเล็กยาว คล้ายใบพวกมะพร้าวหรือใบจากนะคะ มีดอกที่คอต้นเป็นพวงยาวหลายสิบเส้นงามน่าดู เรียกว่าจันหมาก คือต้นหมากเขาถึงได้เอาเป็นไม้ประดับ แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นไม้ประดับนี่ก็จะมีหมากเหลืองกับหมากแดง ซึ่งก็ใช้ทำยาได้เหมือนกันนะคะ ลูกที่แก่ขายเป็นสินค้าใช้เคี้ยวกับพลู ทาปูนอมแก้ปากเหม็นแก้แมงกินฟันทำให้ฟันดำริมฝีปากแตก ลูกแก่ถ้าทิ้งไว้ให้สุกจะมีสีแดงสดเช่นสีส้มเนื้อในลูกแข็งแกร่งเรียกว่าหมากสง ส่วนนี้คือส่วนเนื้อในลูกนะคะ ที่มีความแข็ง เรียกว่าหมากสง ในทางเภสัชกล่าวว่าในลูกหมากมีอัลคาลอยด์นะคะแล้วก็มีแทนนิน ก็คือใครเคยเคี้ยวหมากนะคะ จะรู้ว่าหมากมีความฝาดมากในความฝาดนั่นก็คือสารแทนนินมีไขมันมียางสนแล้วก็มีน้ำเมือกอยู่ด้วย ประโยชน์ทางยานะคะ เป็นยาสมานอย่างอ่อนใช้ผสมกับน้ำผึ้งหรือน้ำตาล ให้สัตว์เลี้ยงรับประทานเป็นยาถ่ายตัวตืดได้นะคะ สุนัขก็รับประทานเพื่อถ่ายพยาธิตัวตืดได้แต่ทำให้ม่านตาหรี่และเกิดการอักเสบได้ หมากบางต้นรับประทานแล้วทำให้เกิดอาการวิงเวียนใจสั่นขับเหงื่อ ภาษาโบราณจะเรียกว่าหมากยันนะคะถ้าใครเคยอ่านหนังสือ เมื่อคุณตาคุณยายดังเด็กนะคะสมัยก่อนเนี่ยทุกคนเขาก็จะเคี้ยวหมากกันเด็กๆก็จะชอบแอบขโมยหมากมาเคี้ยวแล้วก็โดนหมากยัน ก็โซซัสโซเซเมาตกบ้านกันไปเลยก็มีนะคะ ก็เป็นที่ขบขันกันไป ในแพทย์ตำบลกล่าวว่าใบเป็นยาเย็นนะคะใช้ร้อนตับล้อมตับดับพิษ แพทย์ตามชนบทใช้ใบหมากผู้หมากเมีย รวมกันต้มเอาน้ำทั้งกินทั้งอาบขับพิษภายในแก้คันภายนอกรากต้มอมแก้ปากเปื่อย ถอนพิษถูกสารประหลอดตามฟัน ได้ยาแก้พิษอีกตัวหนึ่งแล้วกรณีที่ถูกสารประหลอดนะคะ ก็ให้ใช้รากของต้นหมาก หรือหมากสงเนี่ย นะคะอมจะแก้พิษ ปากเปื่อยแล้วก็ถอนพิษสารประหลอดได้นะคะน่าสนใจน่าสนใจ อันไหนเป็นพิษมันย่อมมีตัวแก้เสมอนะคะชื่อที่เรียกกันในประเทศไทย ต้นหมากต้นหมากเมีย หมากดิบสดหมากดิบแห้งหมากสงนะคะ แล้วก็ สรรพคุณของหมากที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกหมากแห้งเนี่ย เนื้อหมากที่เขาหั่นขายตามตลาดนะคะที่ทำเป็นแห้งๆเป็นชิ้นๆขายกันไม่แพงถูกนะคะซื้อติดบ้านเอาไว้เวลาที่เรามีอาการไอนะคะให้ค่อยๆเคี้ยวอมแล้วก็กลืนเอาน้ำหมากทีละนิดนะคะเขาจะมีความฝาดมากทำให้ระงับอาการคันคอที่อยากไอนะคะ เรียกว่าใช้แทนยาชาได้เป็นอย่างดีแทนที่เราจะต้องไปเสียเงินซื้อยาอมซึ่งเขาผสมยาชากันนะคะเราก็เอา ลูกหมากแห้งเนี่ยติดบ้านเอาไว้แล้วก็เอามาอมทีละนิดทีละนิดเพราะเขาจะฝาดจัดจริงๆใครที่มีอาการเจ็บคอคันคอนะคะเป็นไข้ที่มีอาการไอเจ็บคอทั้งหลายเนี่ยก็สามารถที่จะอมชิ้นหมากแห้งนะคะ ค่อยๆเคี้ยวกลืนไปทีละนิด ถ้าเห็นเขากองหมากขาย กองหมากใบพลูขายอยู่ตรงไหนก็แวะๆเข้าไปซื้อติดบ้านไว้นะคะถือเป็นยาสามัญประจำบ้านราคาถูกที่ได้ผลดีมากๆตัวหนึ่งนะคะตัวเองจะได้ใช้บ่อยเวลาที่มีอาการไอ ไอเจ็บคอนอนไม่ได้อย่างเงี้ย ก็จะเอาชิ้นหมากแห้งชิ้นเล็กๆมาอมค่อยๆกลืนน้ำลงไปนะคะมันฝาดจัดจริงๆแล้วก็ เมาค่ะกินตอนแรกจะมีอาการเมาก็หลับไปเลยนะคะ นี่ก็คือยาดีตามตำราโบราณนะคะ ใบหมากผู้ และหมากเมียค่ะวรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอ สมุนไพรไม้โบราณไม้พื้นบ้าน เรื่องเกี่ยวกับหมากผู้หมากเมียก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้เราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ